เตรียมนะครับเพลงชาตินะครับ หนึ่งสองสาม อ้าว เพี้ยนนะครับ เครื่องดนตรีที่ไม่เข้าพวกเราจะทำยังไงให้เข้าพวกกัน วันนี้เรามีคลิปดีๆมาฝากครับไปกันเลยครับ เพื่อนๆที่มี เครื่องดนตรีนะครับเขาเรียกว่าเมโลเดียนนะครับ นะมีหลายตัวเลยทีเดียวอย่างเช่นโรงเรียนผมเนี่ยจะมีเครื่องดนตรีเมโลเดียนเนี่ยประมาณสักสิบห้ามีเครื่องเป่าทรัมเป็ตเนี่ยแค่ประมาณ สามสี่ เครื่องนะครับแล้วก็มีสไลด์หนึ่งตัวอย่างเงี้ยแต่เราก็เสียดายที่จะ ทิ้งตัวนี้ไว้ปล่อยทิ้งไว้เฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเอาทรัมเป็ตเนี่ยมาร่วมด้วยคราวนี้การบรรเลงด้วยกันเนี่ยถ้าขึ้นเสียงโดไหนลองเป่าเสียงโดสิครับ โด แต่ถ้าเมโลเดียนเป่าเสียงโดมันก็จะไม่เข้ากัน โดมันอยู่คนละตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องทำอย่างไรนั่นก็คือจะต้อง ปรับเสียงนะครับเมโลเดียน ให้เป็น เสียงโดให้ตรงกับทรัมเป็ต นั่นก็คือทรัมเป็ตเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเสียงโดเนี่ยเกิดจาก B flat นะครับ เกิดจากโน้ตตัว B flat โดใหม่สิครับ อ่าเราก็หาเสียงโดนะครับ เพราะฉะนั้นเสียงโดจะอยู่ตรงนี้นะครับ เสียงโดอยู่ตรงนี้เสียงเรสิครับ เสียงมีสิครับ ฟาครับ อ่าเสียงฟาก็จะติดแฟลตเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือคีย์ B flat เนี่ยจะติดสองนะครับ ติดแฟลตสองตัวนะครับ ซอน ลา ที โด นะครับคราวนี้ เวลาเขียนนะครับก็เขียนตรงนี้เป็นโดนะครับลูกที่สามลูกดำนะครับโด เล มีนะครับฟาติดลูกดำตรงนี้นะครับ ลูกดำลูกที่ห้าฟานะครับ ซอน ลูกนี้นะครับ ลา ทีซอนลาทีเนี่ย ก็จะ เรียงกันไปนะครับ แล้วก็โด นะครับตัวนี้ ก็จะเวลาเขียน เสียงต่อไปก็เหมือนกันนะครับเขียนคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาฟัง เพลงชาติ intro กันนะครับลองดูนะครับ หนึ่งสองสาม
Wow.
เรียบร้อยครับนะเข้ากันเรียบร้อยนะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับเพื่อนครูนะครับ มีประโยชน์ต่อนักเรียนที่ใฝ่หาความรู้เรื่องดนตรีนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Krusorn melodious thai ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ